สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมบอม HP Automax นะครับ วันนี้มาทำคลิปสั้นๆนะครับ เป็น ตัวแนวทางของ Jazz GK สายคลีนคลีนหล่อๆ ทรงสวยๆนะครับ วันนี้เป็น Jazz GK นะครับ สีขาวนะครับ มาทำ จัด แนวสายคลีนกับทาง HP Automax นะครับ ตัวรถนะครับ ลูกค้ามีโช้ค Silver Neo Max One ติดมาอยู่แล้วนะครับ ให้ทางร้านปรับเซตให้ใหม่นะครับ ปรับเซต จัด feeling ตั้งศูนย์ให้ใหม่นะครับ ตัวล้อวันนี้เลือกเป็น SSR Type C นะครับ ผมสีขาวนะครับ งาน Promax นะครับ งานแบรนด์ไทยคุณภาพนะครับ สเปคขอบ 15 กว้าง 7 Offset 35 นะครับ หล่อๆ สวยๆ เนียนๆ คุณภาพเน้นๆ จากค่าย Promax ครับผม ตัวยางเป็น Landsail RS 009 นะครับวันนี้ใช้เบอร์เป็น 195 50 R15 นะครับ ยาง Landsail RS 009 นะครับ ยางสปอร์ตลายสวยแบรนด์ไทยนะครับ ผมผลิตไทยนะครับ วันนี้ลูกค้าปรับเซต ให้เราปรับเซตโช้คนะครับให้ใหม่นะครับ ก็มีการตั้งศูนย์นะครับ เก็บความเนียนให้ลูกค้านะครับ จบแบบหล่อๆเลยนะครับ วันนี้มาดูทรงกันนะครับ หลังจากการติดตั้งปรับเซตตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมวันนี้ ลูกค้าก็อยากได้ทรงซิ่งๆหล่อๆนะครับ จัดทรงที่หน้า 51 เซนติเมตรหลังที่ 52 เซนติเมตรนะครับ รับกับ ทรงหล่อๆ clean นะครับ กับล้อแบรนด์คุณภาพนะครับ ปรับเซตโช้คสตัดพร้อมตั้งศูนย์โดย HP Automax นะครับกับแบบเจ้า Silver Neo Max 1 นะครับ ช่วงล่างคันนี้เป็น Silver Neo Max 1 มานะครับผม ให้ HP Automax จัดการจัด feeling จัดทรงให้ใหม่นะครับ จบเนียนไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับ Jazz GK นะครับ สายคลีนๆหล่อๆนะครับ รถขาวล้อขาวมาได้ครับผมกับ SSR Type C RS นะครับ งาน Promax นะครับ งานแบรนด์ไทยแท้คุณภาพ 15 กว้าง 7 Offset 35 รัดกระยาง Landsail 195 50 R15 นะครับ ช่วงล่าง Silver Neo Max 1 ปรับเซต ใหม่ตั้งศูนย์ใหม่โดย HP Automax นะครับ จัดทรงที่หน้า 51 นะครับ หลัง 52 เซนติเมตรนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับ Jazz GK สายคลีนๆหล่อๆ ทรงเป๊ะๆ feeling เนียนๆนะครับ ท่านใดชอบแนวนี้ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาทาง LINE ID นะครับ แฟนเพจ Facebook HP Automax นะครับ ทางเบอร์โทรนะครับ หรือก็ต้องทางช่อง YouTube ของเราได้เลยนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้ช่อง YouTube HP Automax ด้วยนะครับผมสำหรับเซตล้อยางชุดนี้นะครับ อยู่ที่ 16,900 นะครับ แถมน็อตล้อจุบลมปลอกกันสั่นฟรีลมไนโตรเจนนะครับสลับยางถ่วงล้อฟรีตลอดอายุการใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ขอบพระคุณมากๆครับ